กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งกับเวทีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติระดับเอเชีย ที่ทุกคนรอคอย Thailand Headlines Person of the Year Award 2025 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด สายใยครึ่งศตวรรษ สานอนาคตอันรุ่งเรือง เป็นงานที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากทั้งสื่อไทยและจีน จัดขึ้นณศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค ไบเทคไลฟ์เมื่อวันอังคารที่ 16 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา งานนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยบริษัทไทยเจียระไนกรุ๊ปจำกัดมหาชน และสื่อในเครือ Thailand Headlines ซึ่งจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 9 โดยได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรหลัก มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ ในการมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ และตระการตากว่าทุกครั้งที่ผ่านมา และทุกปีจะมีเหล่าคนดังและบุคคลชั้นนำจากหลากหลายวงการ เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในพิธีมอบรางวัลที่โดดเด่นที่สุดของประเทศไทย ทำให้ได้รับการขนานนามจากสื่อว่าเป็นออสการ์ของเมืองไทย
ค่ะก็งานวันนี้นะคะก็ถือว่าได้ทำลายสถิติของเราได้อีกรอบหนึ่งนะคะก็คือมีผู้คนโดยเฉพาะดาราศิลปินที่ร่วมรับรางวัลเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ซึ่งเราก็เห็นถึงว่าเป็นศักยภาพของเราที่ทั้งทั่วโลกโดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนนะคะก็ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับงานของเราและครั้งนี้ก็เป็นสถิติที่ว่ามีดาราศิลปินที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะก็มากที่สุดในรอบ8 ครั้งที่ผ่านมานะคะก็คือครั้งนี้รอบที่ 9 เนี่ย เป็นปีที่มีดาราศิลปินจากต่างประเทศมามากที่สุดนะคะใช่ค่ะใช่ค่ะครั้งนี้ที่ดาราศิลปินที่เดินทางจากต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีสิงคโปร์ฮ่องกงนะคะก็ประมาณ 20 กว่ากลุ่มอะค่ะค่ะก็ เกณฑ์ของเรานะคะก็ได้คัดมาจากเรตติ้งในการพูดถึงโดยเฉพาะในสื่อจีนนะคะหรือโดยเฉพาะในสื่อ Thailand Headline ของเราค่ะว่าในรอบปีที่ผ่านมาเรามีการเอ่ยถึงมีการรายงานข่าวถึงในส่วนของ เรื่องราวของผู้คนคนนั้นหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับองค์กรของผู้คนคนนั้นนะคะก็จะเป็นคนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้แต่ซึ่งข่าวทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นข่าวเชิงด้านบวกนะคะค่ะสายใยครึ่งศตวรรษก็คือในส่วนของปีนี้นะคะความหมายของงานเวทีมอบรางวัลเนี่ยนอกจากจะเป็นการที่สรรเสริญบุคคลที่เป็นบุคคลแบบอย่างแล้วยังถือว่าเป็นการที่ จุดสำคัญในส่วนของประวัติศาสตร์ด้วยนะคะก็เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีค่ะเราก็จะเห็นถึงว่า ปีนี้มีดาราศิลปินจากทางประเทศจีนเดินทางมากันเยอะมากแล้วก็มี ผู้คนจากเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินจะเป็นนักธุรกิจ หรือจะเป็นในส่วนของเรื่องราวผลงานต่างๆ ของทางประเทศไทย ก็ได้รับความนิยมจากทางเมืองจีนมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ผลงานของประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะก็อย่างชุดที่จีจี้ใส่นะคะ ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ทางจีจี้ในฐานะผู้จัดงานนะคะ ใส่เป็นชุดสไตล์ไทยค่ะ โดยดีไซเนอร์ไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็น ความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ ที่ในส่วนของชุดสไตล์ไทยหรือแฟชั่นไทยก็ได้เข้าสู่เวทีโลกค่ะ ใช่ค่ะ ก็เพราะว่าถ้าเคยติดตามงานของเรานะคะ จะเห็นว่าตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 8ทางจีจี้จะใส่ชุดเป็นสไตล์จีนหมดเลย จะเป็นจีนขี่เพ้าหรือปีที่แล้วจีจี้ใส่ชุดของดีไซเนอร์ไทยเช่นกันเป็นของโพเอมนะคะ แต่ว่าทางก็คือจัดเป็นสไตล์ของจีนค่ะโดย ดีไซเนอร์ไทย แต่ปีนี้นะคะเราก็ค่อนข้างจะฉีกแนว เพื่อเป็นการเคารพในส่วนของความสัมพันธ์ไทยจีนให้มากที่สุดนะคะ ก็คือโดยจีจี้ซึ่งเป็น คนที่เป็นเชื้อสายจีนนะคะ เป็นคนจีนที่มาทำสื่อภาษาจีนในเมืองไทย เราก็ใส่ชุดไทยให้ทั้งคนไทยและคนจีน ให้ทั้ง ประชาชนโลกได้เห็นถึงว่าความงดงามของส่วนของชุดไทย ก็ เป็นที่เราน่าภูมิใจเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลของปีนี้ทุกท่านนะคะ เพราะว่าทุกท่านที่ได้รางวัลในครั้งนี้นะคะ ก็ไม่ใช่เพียงแค่ รางวัลเดียว แต่เป็นในส่วนของการที่ให้พิสูจน์ได้เห็นว่าผลงานของพวกท่านนะคะ ก็ได้เป็นที่รับรู้ ได้เป็นที่มองเห็นจากทาง ระดับอินเตอร์ระดับชาติค่ะ ปีนี้นะคะก็เราก็ได้รับสปอนเซอร์รับผู้สนับสนุนของเรามากมายนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนและ partner ของเราทุกองค์กรนะคะ แล้วก็ขอบคุณในส่วนของ partner หลักของเราซึ่งเป็นจุ๊กมิวสิกนะคะที่ ร่วมการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ใช่ค่ะก็ คิดว่าปีของเรานะคะทุกๆปีเราก็พยายามที่จะทำให้ดีขึ้นในส่วนของทุกๆปีนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกคน ให้ ตั้งใจในส่วนของเรื่องพิธีการของเรานะคะ ก็คิดว่า คงจะไม่ผิดหวังนะคะ